You're from a whole nother world, a different dimension. You open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, kiss me, and fill me with your love and fill me with your poison. Take me, take me, wanna be a victim, ready for abduction. You're an alien, your touch so foreign, it's supernatural, extraterrestrial.
สวัสดีครับผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาทำการกลับรถครับหรือยูเทิร์นในทางเปี่ยวในทางแคบนะครับกลับรถนะครับทางแคบๆเราจะมีวิธีการยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าจะดี โย่มาครับผมนะครับกับการกลับรถนะครับ วิธีการกลับรถนะครับเพื่อนๆครับ วิธีการกลับรถในทางแคบๆนะครับ เราจะยูเทิร์นนะครับ ไม่ว่านะครับเราจะไปเจอสถานการณ์แบบไหนก็ช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเปลี่ยวในซอยแคบๆนะครับ ไปส่งเพื่อนนะครับกลับรถทำยังไงมือใหม่แหม่ใจไม่กล้าเลย วิธีการจะเป็นยังไง ไปดูวิธีการครับ วิธีการกลับรถนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ เวลากลับรถดูสถานการณ์ดูพื้นที่นะครับ ถ้าเป็นทางเปี่ยวดูจุดที่มันมีเวิ้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ที่ไม่มีส่วนเว้าให้เราได้ตีวงเลี้ยว ถ้าเป็นในซอยแคบซอยตามหมู่บ้านก็ต้องดูประตูหน้าบ้านนะครับ ให้เราวิ่งเลยประตูหน้าบ้านแล้วตีออกไปแล้วถอยหลังเข้ามาให้ท้ายรถเราเข้ามาหน้าบ้านฝั่งเขานะครับ เพราะว่าหน้าบ้านเขาส่วนใหญ่มันจะเว้านะครับดังนั้นเวลากลับรถหา ประตูบ้านนะครับที่มันมีเว้านะครับ เราก็จะกลับรถตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ถอยมาดูกล้องมองหลังดีๆ เดินหน้ามาชะโงกดูดีๆนะครับ ผม วิธีการจะเป็นยังไง ไปดู ขั้นตอนจริงๆจังๆกันในมุมมองขับรถ แล้วก็มุมมองนอกรถครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับในการ กลับรถนะครับ เราจะไปกลับรถด้านหน้าอุ้ยวิ่งมาปุ๊บ เจอทางตัน GPS พามาผิดทางนะครับ ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เราต้องการกลับรถทำยังไงครับผมนะครับ อย่างอื่นต้องรู้ก่อนนะครับ เราจะกลับไปทางไหนนะครับ เราจะกลับย้อนสอนใช่ไหมนะครับ ดังนั้นเราต้องเอาหน้ารถกลับวิ่งสวนกับทางมานะครับ วิ่งตรงๆมาก่อนนิ่งๆนะครับ เราต้องชิดฝั่งตรงข้ามที่เราจะกลับรถนะ กับที่เราจะเลี้ยวนะครับ วิ่งตรงมาปุ๊บนะครับชะลอนะครับ ดู กระจกมองข้างนะครับว่ามีรถมาไหมตามหลังมาไหมดูกระจกมองหลังว่ามีรถตามมาไหมนะครับถ้าไม่มีพยายามชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วนะครับทางแคบๆแบบนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับพี่ตั้มครับ ต้องเปิดด้วยใช่ไหมครับพี่ตั้มครับต้องเปิดครับเผื่อมีมอเตอร์ไซค์เผื่อมีชาวบ้านเขาวิ่งมาเขาจะได้รู้นะครับหรือเปิดไฟฉุกเฉินก็ได้แล้วแต่ตามถนัดนะครับทีนี้มานะครับการยูเทิร์นหมุนพวงมาลัยยังไงนะครับเราจะไปทางขวาหมุนให้หมดครับ หมุนขวาเลี้ยวมาครับเดินหน้ามาช้าๆครับไหลมาเรื่อยๆครับไหลมานิ่งๆไหลมาปึ๊บจนมีความรู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใกล้ครับ มุมนะครับมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยเข้าไปใกล้ขอบทางนะครับเข้าไปใกล้นะครับพอเข้าไปใกล้ปุ๊บอยู่รถคือรถตรงก่อนเพื่อกันลืม คือรถตรงก่อนปุ๊บใส่ทีนี้เดินหน้าไม่ได้แล้วใช่ไหมครับต้องถอยหลังครับใส่เกียร์ถอยหลัง ถอยหลังหมุนไปฝั่งซ้ายหมดครับหมุนซ้ายหมดครับหมุนซ้ายหมดโค้งมาครับโค้งไหลมาไหลมาดูกระจกมองข้างด้านหลังครับดูกระจกมองข้างด้านหลังครับดูด้านหลังว่าใกล้หรือยังถ้าใกล้แล้วปุ๊บดูกล้องมองหลังครับใกล้หรือยังปุ๊บคือรถตรงครับคือรถตรงก่อนเสมอ คือรถตรงก่อนเสมอกันลืมใส่เกียร์เดินหน้าครับ ทำเหมือนเดิมครับหมุนขวาให้หมดครับเดินหน้ามาครับ หมุนขวาโค้งมาฟืบโค้งมาปุ๊บไหลมาไหลมา เราเอาเท่าที่เราทำได้คิดว่าไหวนะครับ อย่าไปใกล้มากเดี๋ยวรถเราไปชนตอไม้ชนฟุตบาทชนอะไรก็แล้วแต่เศษแก้วเศษอะไรแล้วแต่นะครับถ้าเรามันเป็นทางลุกทางที่มันทุรกันดารใช่ไหมเราอย่าไปเสี่ยงครับใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาทำเหมือนเดิมครับหมุนซ้ายหมดครับหมุนซ้ายหมดปุ๊บไหลมาช้าๆพอหมุนหมดแล้วปุ๊บคืนนิดนึงนั่นไหลมาปุ๊บไหลมาดูกล้องมองหลังดูกระจกมองข้างปุ๊บได้แล้วคือเราตรงหนึ่งรอบสองรอบครับใส่เกียร์เดินหน้าครับหมุนขวาเหมือนเดิมครับหมุนให้หมดเลยไหลช้าๆไหลมาปุ๊บรถไหลมาโค้งมาได้แล้วนะครับได้แล้วได้แล้วรถเฉมาปุ๊บใกล้จะตั้งตรงทยอยคืนครับรถเคลื่อนที่ช้าๆแบบนี้ไม่ต้องรีบครับ แบบนี้ครับนี่คือวิธีการกลับรถยูเทิร์นกลับรถนะครับในทางแคบๆในซอยเปลี่ยวๆถ้าเรา วิ่งมาเนี่ยเราวิ่งมาแล้วเราต้องกลับรถด่วน ไม่รู้จะไปต่อยังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะ ยูเทิร์นนะครับก่อนที่ยูเทิร์นเดี๋ยวผมขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับเวลายูเทิร์น ไม่ใช่ยูเทิร์นสิกลับรถนะครับ เราต้องเช็คฝั่งด้านเราให้ได้มากที่สุดนะครับฝั่งเราด้านเราก็คือเราวิ่งเลนซ้ายใช่ไหมชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเพื่อเราที่จะตีวงเลี้ยวไปทางฝั่งขวานะดังนั้นเวลามองไปด้านหน้าต้องเห็นนะครับพื้นที่ฝั่งซ้ายมีพื้นที่ให้เราชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุด ด้านหน้าฝั่งขวามีพื้นที่ให้เราได้ตีวงออกไปทางฝั่งขวาได้มากที่สุดหาส่วนที่เป็นเว้าเป็นเวิงนะครับ ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ผมเจอแล้วด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับวิ่งตรงมานิ่งๆครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับวิ่งตรงมานะครับ ดูกระจกมองข้าง มีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมแต่ป่าเปลี่ยวๆแบบนี้ไม่น่ามีครับดึงเข้าซ้ายมาครับ ดึงมาให้รถเฉครับอยู่ตั้งฝั่งขวาให้ได้มากที่สุดครับแล้วตั้งรถให้ตั้งตรงนะครับแล้วหมุนขวามาครับหมุนมาให้หมดเลย รถเคลื่อนที่ช้าๆครับโค้งมาเรื่อยๆครับโค้งมาโค้งมาปุ๊บทีนี้เดินหน้ามาปุ๊บไม่ไหวละพอละเบรกไม่กล้าไปมากกว่านี้ก็เอาแค่นี้นะครับคือรถตรงนะครับใส่เกียร์ถอยหลังครับ ถอยมาหมุนซ้ายหมดครับเมื่อกี้เปิดด้วยขวาใช่ไหมก็ต้องปิดด้วยซ้ายครับหมุนซ้ายมาสลับกันนะสลับกันนะหมุนซ้ายมาดูกล้องมองหลังครับ ได้หรือยัง ได้ละคือ1รอบ2รอบฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยนะใส่เกียร์ด้านหน้าครับเมื่อกี้หมุนซ้ายก็สลับมาขวาครับเพื่อจะดึงหน้ารถไปทางฝั่งขวาครับดึงหน้ารถไปที่ในทิศทางที่เราต้องการจะไปครับหมุนขวามาให้หมดครับโค้งมาปุ๊บ โค้งมาปุ๊บพ้นไหมไม่พ้นครับไม่พ้นคือล้อตรง1รอบ2รอบใส่เกียร์ถอยหลังครับเมื่อกี้หมุนขวาก็ต้องหมุนซ้ายสลับกันครับ หมุนซ้ายโค้งมาสลับกันนะสลับกันปุ๊บหมุนเมื่อกี้หมุนขวาแล้วถอยหลังก็ต้องหมุนซ้ายนะครับถอยมาปุ๊บคือล้อตรง1รอบ2รอบครับใส่เกียร์เดินหน้าครับเดินหน้ามาแล้วหมุนขวาครับไหลมาเลยครับโอ้เยี่ยมครับเติมคันเร่งตามเบาๆนะครับ โค้งมาพอรถใกล้จะตั้งตรงแล้วก็ทยอยคืนแบบนี้ครับ ลองไปฝึกดูครับนี่คือวิธีการยูเทิร์นวิธีการกลับรถในซอยแคบๆนะครับ มาครับผมเดี๋ยวสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับเวลากลับรถนะครับเวลากลับรถนะ ชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเวลาเดินหน้าถอยหลังเราจะหมุนพวงมาลัยสลับกันนะครับเราจะหมุนพวงมาลัยสลับกันเริ่มแรกก่อนครับเดินหน้าตรงมานะครับเราชิดฝั่งซ้ายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะเลี้ยวขวาหมุนขวาหมดครับเดินหน้าไปให้หน้ารถเราไปชิดฝั่งกำแพงฝั่งนู้นถนนฝั่งนู้นให้ได้มากที่สุดชิดฝั่งขวาให้ได้มากที่สุดนะครับใส่เกียร์ถอยหลังคือล้อตรงปุ๊บ แล้วก็เมื่อกี้หมุนขวาสลับเปลี่ยนเป็นหมุนซ้ายหมดครับใส่เกียร์ถอยหลังแล้วหมุนซ้ายหมดครับถอยโค้งเข้ามาโค้งเข้ามาปุ๊บพอโค้งเข้ามาแล้วดูกล้องมองหลังดูกล้องมองหลังว่า ท้ายรถเราเข้าไปใกล้ด้านหลังไหมดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าท้ายรถเราไปเบียดฟุตบาทไปเบียดกระถางไปเบียดถังขยะไปเบียดเสาไฟฟ้าไหมนะครับถ้าไม่มั่นใจพอหยุดใส่เกียร์หน้าเมื่อกี้หมุนซ้ายสลับกันหมุนขวาให้หมดครับหมุนขวาโค้งมาฟืบ โค้งมาปุ๊บ พ้นไหมไม่ถ้าไม่พ้นอยู่รถคือล้อตรงก่อน1รอบ2รอบพี่ตั้มครับทำไมต้องคือล้อตรงครับเวลาเราคือล้อตรงเนี่ยตอนที่เราถอยมาเราหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะหมุนได้เลยแต่ถ้าเราไม่คือล้อตรงเราถอยมาปุ๊บ แล้วเรามาหมุนอีกทีนึงรถมันเคลื่อนที่มาแล้วแต่พวงมาลัยยังคาอีกฝั่งหนึ่งนะครับพอโค้งมามันก็จะไม่ได้ระยะนะครับดังนั้นเราหมุนไว้รอเลยนะครับเมื่อกี้ชิดขวาใช่ไหมใส่เกียร์ถอยหลังหมุนซ้ายหมดครับหมุนซ้ายโค้งมาฟืบดูกล้องมองหลังดูกระจกมองข้างดีๆครับว่า ท้ายเราเข้าไปใกล้ทำสเต็ปเหมือนเดิมเลย เมื่อได้ตำแหน่งเข้าไปใกล้ด้านหลังได้มากที่สุดแล้วหยุดรถคือรถตรง1รอบ2รอบใส่เกียร์หน้าเมื่อกี้หมุนซ้ายกลับไปหมุนขวาใหม่นะครับซ้ำทำหมุนไปฝั่งตรงข้ามหมุนขวาหมดครับรถโค้งออกมาโค้งออกมาปุ๊บเสร็จแล้วรอรถตั้งตรงครับรถพ้นไหมถ้าพ้นรอรถตั้งตรงและทยอยคืนหมุนเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะครับผมตอนโค้งออกมาเนี่ยถ้าไม่มั่นใจนะ หยุดรถ ใส่เกียร์พีแล้วลงไปดูครับให้เห็นคาตาเลยว่าพ้น หรือไม่พ้นครับ เสียเวลาสักเล็กน้อยแต่ถ้ามีรถมาจอดท้ายก็ เอาที่เราไหวแต่ถ้าไม่มีรถลองลงไปดูซิมันพ้นหรือไม่พ้นนะครับก็ พอไปดูแล้วก็กลับขึ้นมาบนรถและขับไปต่อนะครับแล้วก็จำไว้นะว่าแบบนี้พ้นหรือไม่พ้นไม่ใช่ลงไปแล้วก็เลยลอยชายไม่จับไม่จดไม่จำนะครับต้องจำว่าแบบนี้พ้นหรือไม่พ้นกลับขึ้นมานั่งบนรถปุ๊บ จำไว้มองมุมมองไปนี่แบบนี้เมื่อกี้ลงไปดูมันมีระยะห่างนี่หว่าก็ จำไว้นะครับคราวหลังพอเราทำปุ๊บเราก็จะจำได้เราก็จะไม่ต้องลงไปดูอีกครั้งหนึ่งนี่คือวิธีการยูเทิร์นในซอยแคบยูเทิร์นในทางแคบยูเทิร์นในซอยหมู่บ้านนะครับลองนำไปปฏิบัติดูครับใครมีคำถามมีอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับ นะครับส่วนคำถามที่ผมเจอมาบ่อยพี่ตั้มหมุนหมดไหมหมุนให้หมดครับพี่ตั้มครับหมุนเนี่ยรถต้องอยู่กับที่ไหมพยายามให้รถเคลื่อนที่เล็กๆน้อยๆรถไหลให้รถไหลบ้างนะครับอย่าหมุนโดยที่ล้ออยู่กับที่นะครับให้รถเคลื่อนที่เล็กๆน้อยๆสังเกตดีๆเวลาตอนที่ผมหมุนพวงมาลัย รถของผมนี้นะครับมันเคลื่อนที่ด้วยนะ เคลื่อนที่ด้วยมันจะไม่ได้เร็วมากแต่มันก็เคลื่อนที่ล้อจะไม่อยู่กับนิ่งเพราะว่าถ้าล้ออยู่นิ่งเนี่ยล้อมันจะบดหน้ายางมันจะบด หน้ายางบดถนนแล้วมันจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าเราเคลื่อนที่ปุ๊บมันก็เหมือนกับรถเคลื่อนที่ไปด้วยหน้ายางมันก็จะไม่บดมันก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยตอนที่เราหมุนพวงมาลัยอันนี้ก็คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆส่วนการหมุนพวงมาลัยหมดปุ๊บพอหมุนสุดปุ๊บคืนมาหน่อยนึง คืนมาหน่อยนึงเพื่อเป็นการรักษาแหลกพวงมาลัยนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้พวงมาลัยเรามีปัญหาแหลกพวงมาลัย ไม่มีปัญหาในภายภาคหน้าในระยะอัน ข้างหน้า 4-5 ปี 6 ปีถ้าเราทำบ่อยๆหมุนสุดค้างแล้วมันจะชอบมีปัญหาเรื่องแหลกพวงมาลัยพวงมาลัยจะมีปัญหานะครับดังนั้นหมุนสุดแล้วพยายามคืนมาหน่อยนึงนะครับคืนมาเพื่อให้แหลกพวงมาลัยของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานๆพวงมาลัยก็จะ ใช้กับเราเนี่ยเราก็จะอยู่กับมันไปได้นานๆรถของเราเราก็รักษาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสุดก็สุดเลยนะครับค้างค้างเติมคันเร่งค้าง คืนพวงมาลัยด้วยจำไว้เลยเวลาหมุนพวงมาลัยสุดคืนพวงมาลัยมาหน่อยนึงนะครับอย่าค้างสุดนะครับผมเพื่อเป็นการรักษา แหลกพวงมาลัยของเรานะครับผม มีอะไรอีกบ้างครับที่จะต้องดูนะครับการกะระยะนะครับ การกะระยะหน้ารถก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามีเวลาจอดรถลงไปดูหน้าพ้นหรือไม่พ้นอย่าเสี่ยง แต่ถ้าใครมีกล้อง 360 องศาก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเห็นรอบคันเลย แต่ถ้าไม่มีก็ ถ้ามันโล่งลงไปดูสักนิดนึงเราจะได้จำได้ว่าอ๋อแบบนี้มีระยะห่างอ๋อแบบนี้เบียดแล้วอ๋อแบบนี้คูดแล้วพี่ตั้ม <laughs> รถหนูคูดมาแล้วนี่มันจะได้รู้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางในการกลับรถนะครับในซอยแคบๆกลับรถในซอยตามหมู่บ้านที่ไม่มีที่ยูเทิร์นที่ไม่มีที่ ให้เราเลี้ยวกลับรถไม่มีซอยให้เรากลับรถมีแค่ถนนแล้วก็ซอยตันเราก็ต้องอาศัย หน้าบ้านเขานะครับที่เป็นส่วนเว้าในการยูเทิร์นกลับรถนั่นเองนะครับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยถ้าใคร มีแฟนแล้วแบบ เจอสถานการณ์แบบนี้เลยเมื่อวานนี้แชร์ไปให้แฟนดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เจอมาเรียนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบมาได้กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย